เฮ็ดหยังอันนี้ อันนี้เฮ็ดหยังอันนี้
ทับบักคูน
ทับด้วง ทับเอาด้วงคูน
เออ ทับเอาด้วงคูนเอาไปเฮ็ดหยังเด้เนาะ
ไปเบ็ด เบ็ดขีด
เพิ่นซีดปลาแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปตึกปลา ตึกปลา
ซีดปลา
บ่แม่นซีดปลา ตึกปลา ทับเอาด้วงมันเป็นตึกปลา
มาบ่ทันพี่น้องเอ้ย เพิ่นได้แหละตัวหนึ่งว่าซั่นพี่น้อง ปลาหยังบุดอก ปลาสวายน้อยบ่ จั่งใดบุ
มาพี่สิว่า
ปลานั่น ปลาหยังก็ดอก ปลาสูด เว้าผิดเด้อพี่น้องเด้อ ปลาสูด ปลาสูด หาตึกในเขื่อนน้อยหั่นน่ะ ฝายน้อยเฮานี่ล่ะเนาะ
แต่ละปีเพิ่นตึกได้ปลาแดกเป็นไหสองไห
เอ้ย พุ่นละ เก็บเลด เดี๋ยวถ้าเบิ่งต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ เบ็ดเฮากับเบ็ดไม้ไผ่เฮาอยู่แหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวย่อให้เบิ่งก่อน ถืดบ่เนาะ เฮือของไม้พี่น้องเอ้ย เออ ต่อม โอ้ย เบิ่งบ่ได้เด้อ ตึกเบ็ดกาก ตากแดดพี่น้องเอ้ย
ออกคลิปเลยบ่ปานเฮ็ดนี่
หาเบิ่งต่อไปเด้อ ทั้งเด็กน้อยผู้ใหญ่พี่น้องเอ้ย ช่วยเหลือกัน เห็นบ่ อันไอ้หลานเพิ่นสิลงไปใส่เบ็ดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย หมอกก่อน เมื่อวานนี่ใส่ถืกบ่ เมื่อวานนี่ ถืก ว่าจะเพิ่นว่าถืกแล้วพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ใส่เบ็ดพี่น้อง ตกเบ็ดหน่อยๆ ยามกลางเว็นเที่ยงๆ พี่น้องเอ้ย จักถืกบ่ถืก เฮาถ้าเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ น้องเหยื่อมันเด้อ
เอ๊ะ เบ็ดพุ่นน่ะ
เหยื่อกล้องบ่โฟกัสว่าได เหยื่อด้วง ด้วงคูนพี่น้องเอ้ย ด้วงคูนนี่นะ
คันมันน่ะเห็นบ่
เห็นบ่ ดอก พี่น้อง มีดึงเด้อพี่น้องเด้อ มีดึง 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 มีดึงพี่น้อง มีดึง ดึงนักๆ นักๆ พี่น้องเลย เห็นบ่พี่น้อง ดึงค่อยๆ พี่น้องเลย เห็นบ่ ตีงดอกแดกดอกแดกอยู่พี่น้องเลย ใส่ใหม่พี่น้องเอ้ย ใส่ใหม่ ว่างหันบ่ถืกพี่น้องเอ้ย หลอนว่างหัน ห้องบ่อนบักใหญ่นึงพี่น้อง ขึ้นมาหายใจพี่น้องเอ้ย มีดึงพี่น้อง มีดึง มีดึง พี่น้อง ขึ้นมาบอก <laughs> เหียนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ดึง เอาลงอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สองสามเทื่อเอาลงเลย บ่ถืกว่า มันเจ้าลอยขึ้นโคก มันเจ้าลอย เบ็ดใหญ่เพิ่นมาตึกนำพี่น้องเอ้ย เบิ่งกันอีกเลย กำลังดึงพี่น้อง กำลังดึง กำลังดึง ซูมมาเลย ซูมมาเลย
เอา
แล้ว มันเหียน
เย็นตลอดเพิ่น
ดึงเด้อพี่น้องเอ้ย ตัวนั้น ย่อขึ้นลอย ย่อขึ้น นี่ ดึงเลยตัวนั้น ของเด็กน้อยพี่น้องบ่ถืก คนตึกเบ็ดพี่น้องนิดหน่อยหนึ่ง ของเด็กน้อยกำลังดึงเด้อ เอามา เอามา มันลงเลิกพี่น้อง
มันดึงลงแล้วซิดลง
มันบ่ดึงเด้อพี่น้อง ต้องใช้หลอนนะ ดึงแล้วเอาซิดได้ไหม
ซิดแล้วแม่
ซิดแฮงกว่าพี่น้อง เกือบเข้า
ของบาด
มาถือก่อน
เบิ่งพ่อใหญ่เราเฮ็ดลีเด้อพี่น้องนะ พ่อใหญ่เราเฮ็ดลี เออ ใส่โต่งว่าซั่น คล้ายๆกับลีนะพี่น้องนะ เพิ่นเฮ็ดจักเฮ็ดอะไรดอก นี่นะ ให้น้องทาง เย้ย ตกน้ำลงนี่ไหม บ่ได้ฮอดปลาไปเลยพี่น้อง
ใส่โต่ง
อย่าลืมพี่น้อง เป็นกำลังใจบ่าวดงใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะพี่น้องเด้อ และกดมากระดิ่งพร้อมเพื่อมีคลิปใหม่ๆแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อ เฮาจะได้เบิ่งนำกันเนาะ ได้บ่โต่งแต่ละปีนะ
เออ พอได้กิน
พอได้กินเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย นาพ่อใหญ่เครื่องเด้อพี่น้องเด้อ เอาเฮ็ดโต่งใส่ปลา ถือโอกาสถ่ายเขาเพิ่นพร้อมพี่น้อง งามเติบเขาเพิ่นก็ได้ ม่วนน่ะเขาตึกปลาบ่หมานพี่น้องเอ้ย ซิดเบ็ดนะ บ่หมานปานใด ได้ตัวเดียว บ่ถ่ายเบิ่งซ้ำ มาบ่ทันพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าเฮ็ดโต่งเฮ็ดใส่ปลาเลยพี่น้องเนาะ เดือน 11 ค่อยเพิ่นพี่น้องปลาลงนะ
เออ เดือน 11 ใส่โต่งไว้
เออ เพิ่นรอว่าซั่น
เออ รอไว้
เออ รอไว้พี่น้องเด้อ เห็นบ่พี่น้อง โต่งเรานะ นาพ่อใหญ่เครื่องเด้อพี่น้องเด้อ เออ อย่าลืมพี่น้อง เป็นกำลังใจบ่าวดงใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ ฟ้าไม้เฮ็ดโต่งเฮ็ดลีเพิ่นพี่น้องเอ้ย พอได้กินยามเดือน 11 ฝนตกรินว่าซั่นเพิ่นว่านะ เอาไปเบิ่งเขาเจ้าตึกเบ็ดต่อพี่น้อง ว่าสิได้บ่บุ มีดึงพี่น้อง มีดึง มีดึง เย้ ของใหม่พี่น้อง ได้เก่า บ่เตาลงพี่น้อง ดึงยอกแยกยอกแยกยอกแยกโลด หักบ่ติดเด้อพี่น้อง <laughs> ปลากระเดิดพี่น้องเอ้ย โอ้ย บ่น่าเลยบ่กินเบ็ดได้ ทางนั้นก็ตกคือกันพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยหมานมื้อนี้พี่น้องเอ้ย จั่งใดวะ ปวดเหี่ยวว่าซั่นทีมงานว่า เปลี่ยนคันเบ็ดใหม่พี่น้องเอ้ย ดึงแล้วเด้อพี่น้อง ดึงแล้ว ดึงแล้ว ดึงยอกๆแยกๆแล้วพี่น้องเอ้ย ย้อมแย้มแล้วตอก เฮ้ย ถ่ายบ่ทันพี่น้อง ขะล่องเลยบัดนี้ โอ้ย เดี๋ยวนี้หน่อยหนึ่งพี่น้อง เบิ่งๆก่อน <laughs> จักปลามีมันหยังพี่น้อง เบิ่งเอาลงกัน
สูตรน้อย
ได้ตัวพี่น้อง ได้ตัว นี่นะ
เอาละแม่
ปลาสูตรน้อย โอ้ย ปลาขาวมนพี่น้องเอ้ย บาดเบิ่งไปเบิ่งมาบัดนี้ <laughs> มันจังหวะบ่ทันพี่น้อง ถ่ายจักยังบุบบับบุบบับพี่น้อง มือใหม่เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเอ้ย ดึงอีกแล้วพี่น้อง ดึงอีกแล้วว่าซั่น ของยายหมอก็ดึงคือกันว่าซั่น ปลาซิวน้อยพี่น้องเอ้ย ปลาขาวมนคล้ายๆปลาซิวอ้าวเลยพี่น้อง <laughs> ดึงยอกๆแงกๆพี่น้องเอ้ย ดึงแล้วพี่น้อง ดึงแล้ว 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 เอาแม่ เอาแม่ชู ดึงแล้วพี่น้องเอ้ย ระวังนะ คลิปต่อไปเนี่ย ตัวต่อไปเป็นไดเนาะเนาะ ได้บ่นอ หลอนละมั้งว่า สงสัยหลอนพี่น้องเอ้ย งานบ่ค่อยหมานได้สองโต มื้อวานนี่บ่ได้ถ่ายเบิ่งพี่น้อง มื้อวานนี่หมานได้ 10 โตเด้พี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่มืดครึ้มแน่ เมื่อวานนี่ มื้อนี้บ่ค่อยมืด เห็นบ่พี่น้อง กล้องบ่โฟกัสปานใดเนาะ ได้สองโตพี่น้องเอ้ยนี่นะ แม่นบ่ล่ะ มือข่อยใส่ล่ะ ได้สองโตเด้อพี่น้อง โตน้อย เออ ได้สองโต บ่หมานว่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ พี่น้องเอ้ย คลิปนี้เฮาสิได้จบกันส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ บ่ไหวแล้ว ฮ้อนแดดว่าซั่น ทีมงานว่า เออ เอาแล้วว่าซั่น คุณ มีฮอดเป็ดลอยน้ำอะไรนั่นพี่น้องเอ้ย อ่ะ อย่าลืมเป็นกำลังใจบ่าวดงใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ ดูแลสุขภาพนำ เออ ห่างมาจากโควิด-19 เด้อพี่น้องเด้อ เออ ให้อยู่กันตลอดปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อ เออ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มีเด้อพี่น้องเด้อ คิดสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นเด้อพี่น้องเด้อ สมใจหวังไว้เด้อพี่น้องเด้อ เออ จักหน่อยกับบ่าวดงใหญ่ก็สิไปปิ้งปลาน้อยสองตัวนี่ล่ะ บ่ใหญ่พี่น้อง ส่ำนิ้วมือนี่พี่น้องเอ้ย ปลาบ่ค่อยมีพี่น้อง ปลามัน เขาเจ้ากั้นเขื่อนไว้ทางใต้ทางพุ้นพี่น้องเอ้ย มันเลยขึ้นมาบ่ได้ นี่ทุ่งนาเด้อพี่น้องเด้อ ทุ่งนาบ่าวดงใหญ่กับพี่ทั้งพี่ละพี่น้อง งามเติบ เพิ่นยังบ่ยอมเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นยังสิเอาลงอีกเด้ อ่ะ ส่ำนั้นแหละเด้อพี่น้องเอ้ย